เป็นไงบ้างคะข้าวผัดคุณแม่
หอมมากๆเลยครับ
เนื้อปูจ้า สั่งซื้อแบบแกะมาแล้วนะคะ ไข่ปูที่เอาออกจากช่องฟรีซก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะจับนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำให้สามารถผัดได้ น่ากินจุง ใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ อยู่ในขั้นตอนของการคลุกข้าวก่อนผัด ไข่ไก่บ้านนะคะ สีจะธรรมชาติ ใช้ PPP 2 ช้อนชาพูนๆสำหรับเพิ่มความมันอร่อยของข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้มีโปรตีนด้วยสูตรพี่จิตรนะจ๊ะ ข้าวผัดสูตรพี่จิตรก็คือข้าวพี่จิตรจะไปแช่ฟรีซไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อให้เม็ดข้าวมันแข็ง แล้วก็พอเรามาผัดมันจะได้ไม่เกาะนะคะ อร่อย ที่ไข่ที่ไข่ที่ไข่ไว้สำหรับคลุกข้าว ก็จะใส่ไข่ ที่ตีไว้ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะคลุกค่ะ เราก็จะคลุกไข่ แบบนี้นะคะ ทีนี้ข้าวที่มีการคลุกไข่ที่ตีไปมันจะร่วง ใส่ไข่ปูแล้วก็เนื้อปูลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะผัดคลุกให้เข้ากัน จ้ะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็ใส่ตัวพีพีที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยลงไปเลย เพราะเดี๋ยวพอผัดคลุกแล้วก็เติมซีอิ๊วนิดๆหน่อยๆ ก็จะได้ข้าวผัดที่ อร่อย ก็ขาดไม่ได้สำหรับการใส่ไข่อีกหนึ่งฟองที่เราทำไว้เป็นไข่สุกนะคะ เพื่อให้มันเห็นไข่ที่ชัดเจน เพื่อป้องกันการตักแล้วเลือกเป็นไข่เป็นเนื้อปูเพราะฉะนั้นเราจะคลุกให้เข้ากันหมดเลยนะ แล้วก็คลุกผัดอย่างนี้นะคะ ด้วยไฟแสงความร้อนด้วยอินฟราเรดนะคะ มันจะได้ความร้อนที่แบบข้าวจะหอมอร่อย โอเคจ้ะ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองกินข้าวผัดของแม่ดูนะครับ
โห
อร่อยมากเลยครับผม
ว้าว